สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะ ดูนะครับ ม้าบ้านนี้นอนแบบว่า ชิลเกิน หัวอยู่คอกนี้ ตีนอยู่คอกนู้นนะครับ มันน่าตีตูดจริงๆเลยกันผูกันผูลุก เฮ้ย ลุกนอนอะไรงั้น ฮะ ดูขี้เลอะเทอะไปหมด ลุก ลุกเร็ว เร็วเร็วลุก ลุกโอ้ย ลุก นอนเบียดคอก อย่างเงี้ยนะครับไม่ดีนะอาการม้าที่นอนแบบเนี้ย เห็นแล้วต้องปรามนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเวลานอนจริงๆมันจะยันขี้ตรงนู้นเลยนะ เวลาลุกแล้วนะครับ พยายามไล่ให้ไปอยู่ท้ายนะครับ ให้มันฉี่มันขี้ก่อนบีบพื้นที่มันก่อน ไปขี้ข้างหลังนะ ไปฉี่ข้างหลังนะ ไป ไอ้ภูนี่ไม่ได้ ไปนู่นไปขี้ข้างหลังฉี่ข้างหลังนู่น ม้านะครับก็คือ การนอนเนี่ยเห็นไหมมันก็นอนกับพื้นนะครับ บางคนถามว่าม้านอนยังไงครับนะครับม้านอนยังไงครับ ก็มันก็นอนแบบล้มนอนแบบนี้นะครับ ในเวลากลางวันก็นอนแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ มันยืนไม่ไหวละก็คือมันเมื่อยนะครับ มันกินอิ่มนะครับ มันก็จะล้มนอนเลย ส่วนใหญ่ที่ล้มนอนแบบเนี้ย ก็จะมีทั้งลูกม้าลูกม้าจะเห็นบ่อยหน่อยนะครับ ลูกม้าจะบ่อยแล้วก็ แม่ม้านะครับ แม่ม้านอนไหมนอนนะครับ ถึงโตแล้วเป็นแม่ม้าพ่อม้าแล้วก็นอนนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนอนตอนกลางคืนให้เห็นกลางวันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะยืนหลับนะครับ ก็คือเนื่องจากว่า ห่วงนะครับ ห่วงที่จะกินนะครับยังอยากจะกินอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะ ไม่ค่อยจะลงนอนล้มนอนเท่าไหร่นะครับ ก็ถึงนอนนะครับ บางทีก็นอนแต่ยกหัวไว้นะครับ ไม่ค่อยจะหัวทิ้งลงพื้นแบบก้านภูเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีอยู่หลายสเต็ปหลายท่วงท่าครับ แล้วแต่นะครับ ก็มีคนถามมาก็เลยอยากจะให้เห็นกับตาว่ามันคือยังไงนะครับ แล้วทีเนี้ยก้านภูเห็นภาพก้านภูนอนไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาแอบดูมัจฉานอนดีกว่า แต่มัจฉาเนี่ยเวลาจะนอนจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมเดินมาไม่ได้ยินเสียงมันจะรีบลุกเลยนะครับ นอกจากจะเพลียจริง ๆ นะมัจฉาเนี่ยจะฟอร์มเยอะนะครับ ตั้งแต่เด็ก ๆเลย อันนี้แหละนี่ก็ไขข้อข้องใจไปนะว่าม้าเนี่ยเป็นยังไงเห็นไหมบีบพื้นที่มันนะครับ มันก็จะขี้ข้างหลัง ถ้าผมอยู่เนี่ยมันกลัว นะ มันก็จะขี้ข้างหลัง แต่ดู นะครับ ถ้ามันอยู่เองมันก็จะขี้ไปเรื่อยนะครับ ส่วนมัจฉาจะขี้ติดคอกนะครับ ก็มีคนถามอีกนะครับว่า พี่ ทำยังไงนะครับทำยังไงให้ม้ามันขี้ติดคอกเหมือนมัจฉา ก็คือขี้ท้ายคอกเนี่ย ไม่ได้ขี้สเปะสปะแบบเนี้ย มันจะได้เก็บกวาดง่ายๆ ทำไมจะหยอกอะไรอีกฮะจะหยอกอะไร ดีไม่อยู่นี่มึงก็ขี้ไปเรื่อยฮะ ตอนนี้นะครับอากาศเริ่มแล้งแล้วนะครับเริ่มร้อนนะครับดูบรรยากาศนะครับอากาศแบบเนี้ย พวกแมลงวันอ่ะเริ่มที่จะโอ้โหเหลือบตัวเบลอเลยนี่ แมลงวันนะครับพวกเนี้ยมันเริ่มเพาะไข่ได้ดีแล้วนะ ทีเนี้ยต่อให้อยู่ในมุ้งนะครับก็ไม่ปลอดภัยดูมันจะมีแมงวันเกาะตาใช่ไหม เราควรที่จะมีวัสลีนนะครับวัสลีนอยู่นู่นนะ ซื้อวัสลีนมาไว้นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะป้ายมุมตาแบบนี้นะครับ นะครับ อันเนี้ย ก็จะดีในเรื่องของแมลงวัน ตอมตาบางทีมันเจาะตานะครับบางทีตาอักเสบตาแดงเงี้ยมันก็จะมีอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่ามันจะตอมมันจะกวนแบบนี้แหละวัวก็เป็นม้าก็เป็นนะครับทางที่ดีที่สุดก็คือพยายามแค่ขี้ตาม้านะครับอย่างนั้นภูเนี่ยทำไมมันตอมยิ่งกว่ามัจฉาเพราะว่าคอกเนี้ยนะครับมันมีขี้ไปเรื่อยใช่ไหม เวลามันนอนเอาหน้าลงนอนเนี่ยกลิ่นขี้กลิ่นเยี่ยวมันติดปุ๊บแมงพวกเนี้ยนะครับพวกแมงวันเนี่ยมันได้กลิ่นเนี่ยมันก็จะตอมจะลุมมากกว่าอย่างเช่นเดียวกันถ้าเอาก้านพลูกับมัจฉาออกไปเนี่ยไอ้ก้านพลูที่ซกมกแบบเนี้ยนะครับนอนทับขี้ทับเยี่ยวตัวเองแบบเนี้ยนะครับ กลิ่นตัวมันจะแรงกว่าเนื่องจากว่าขนมันเนี่ยดูดพวกขี้แบบเนี้ยนะครับไว้ทีเนี้ยกลิ่นมันก็จะกระจายฟุ้งหน้าดึงดูดแมลงดูดเลือดทั้งหลายรวมถึงแมงวัน อันเนี้ยเป็นเรื่องจริง หน้าแล้งเนี้ยก็ควรที่จะ safe ไว้นะครับดูขี้มัจฉานะ มัจฉาก็จะขี้แบบนี้นะครับ ขี้อยู่ท้ายๆนี่นะแต่นั้นอ่ะเริ่มนิสัยไม่ดีไปขี้อยู่นู่นนะครับปกติจะขี้ท้ายเลยนะครับอันนี้ก็ยังท้ายอยู่ถือว่าโอเคอยู่ มันจะเล่นมันจะเล่นมันจะเล่นนะครับดูนะมันจะเล่นอันเนี้ยมัจฉามันจะฟอร์มมันจะไม่ค่อยหลับให้ดูเดี๋ยวผมจะเก็บภาพไปดูแล้วกัน นะ ว่ามัจฉามันหลับยังไงค่อยๆย่องมา ทีนี้นะครับเราก็จะมาตอบคำถาม FC อีกนะครับแต่ผมคิดว่าผมเคยทำคลิปไว้นะ เรื่องเสียงดังนะครับก็มี FC ถามอีกมาหนึ่งเรื่องนะครับก็คือถ้าเสียงดังแล้วม้าจะทำยังไงเวลาจุดพลุนะครับเวลาจุดประทัดนะครับเสียงดัง ปึ้งปังปึ้งปัง <laughs> เห็นไหมมันก็จะมีแค่นี้แหละนะครับถ้ามันไม่มีใครบิ้วนะปกติแล้วเนี่ยเจ้าขวัญเนี่ยเป็นแม่ใช่ไหมเป็นม้าทีบีนะครับมันเลือดร้อนนะครับมันก็จะขี้ตื่นขี้ตกใจมันเป็นแบบว่า basic เลย มันจะเป็น basic พอแม่ตื่นตกใจปุ๊บไอ้มัจฉาเอาด้วยนะครับมัจฉาก็เนี่ยดูท่าทางมันนะครับมันซาร่านะครับมันจะคึกคักล่าเริงนะครับมัจฉาเป็นม้าล่าเริงมันก็จะเหมือนกับว่าเอ้ยแม่บิ้วแม่ตื่นฉันเอาบ้างนะครับมันก็ฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัดวิ่งอยู่ในคอกนะครับอันนี้ตอนอยู่บ้านเก่านะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับซึ่งตัวมันเองอ่ะมันรู้มันเป็นอะไรมันไม่เป็นนะครับตอนนี้แม่มันไม่อยู่เนี่ย มันก็ไม่เคยตื่นเวลามันได้ยินเสียงพลุนะครับเสียงอะไรดังๆอ่ะมันรู้นะครับน้องก็พานไม่ตื่นไปด้วยแต่ถ้ามันตื่นทุกคนทุกตัวตื่นนะครับมัจฉาเป็นตัวบิ้วนะครับดูนะ อันเนี้ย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 ดูน้องยืนเฉยนะ เพราะอะไรเพราะว่าฝึกมัจฉามาเยอะนะฝึกมัจฉาเยอะอันนี้มันรู้แล้วว่าหยอกมัน วิ่งมาหาเลยใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าดีหยอกอ่ะรู้ใช่ไหม รู้หมดทุกเรื่องไง เรื่องซนๆน่ะรู้ทุกเรื่องไง ดู เนี่ยนะครับก็คือ เวลาเราไม่อยากให้ม้าตื่นเนี่ยเราใช้ปี๊บนะครับ เราใช้ปี๊บในการทำเสียงนะครับ นี่ เดี๋ยวเตะปี๊บตกสระแล้วก็เป็นเวรเป็นกรรมได้ลงไปเก็บไปงมในสระอีก อันนี้นะครับก็คือ ส่วนหนึ่งนะครับบิ้วนะครับแต่ในการบิ้วเนี่ยควรฝึกยังไงไม่ควรเปิดในที่โล่งแบบนี้ถ้าม้าไม่เคยนะ ควรที่จะเอาม้าไว้ในนู้นโอ้ดูมัน speed นะครับไอ้ภูย่า ย่า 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 ย่าเร็วย่า อุตส่าห์บิ้วแล้วนะ ย่าวิ่ง เร็ว ย่า <laughs> บิ้วส่งเลยนะครับ ให้มันวิ่งสุดๆเนี่ยมันจะขยายลำตัวนะครับแล้วก็ขยายมัดกล้ามเนื้อนะครับ body ก็บิ้วอารมณ์แบบนี้นะครับแต่ในการบิ้วจริงๆเนี่ยควรจะมีสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับก็คืออย่างเช่นอยู่ในวงม้าราวเพ้นหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นวงจะสี่เหลี่ยมจะอะไรก็แล้วแต่ใครมีนะครับก็คือข้างในห้ามมีสิ่งใดๆที่มีคมแหลมนะครับแล้วจะต้องปลอดภัยนะครับก็คือม้าไม่สามารถแหก วิ่งออกมาได้นะครับก็คือเป็นพื้นที่วงกลมอย่างเงี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตีคอกไว้เนี่ยมันจะปลอดภัยกว่าด้านนอกที่แบบนี้นะครับแบบเนี้ยม้าอาจจะเหยียบ ไปชนนู่นชนนี่ชนนั่นเวลามันตื่นอันนี้ในกรณีฝึกม้าใหม่นะครับอย่างเช่นลวดนงลวดหนามเนี่ยม้ามันก็จะไปเกี่ยวเกี่ยวปุ๊บเป็นแผลนะครับทีนี้ก็งานงอกนะครับแทนที่จะฝึกม้าแบบมีความสุขต้องมานั่งรักษาม้าถูกไหม กองไม้แบบนั้นนะครับ อันนั้นนะผมแอบข้างไว้เลยนะครับแต่มองเงี้ยเหมือนมันอยู่ตรงกลางแต่ความจริงไม่ใช่มันแอบข้างไว้นะครับอันนั้น safe ก็คือเราจับม้ามาอยู่ในนี้นะครับจุดประทัดอยู่ด้านนอกนะครับปัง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 แต่ในที่นี้เนี่ยในการที่คุณจะจุดแบบนี้นะครับคุณควรที่จะอยู่กับม้านะครับใช้ขุมนะครับใช้ขุมใช้เชือกจูงนะจับม้าไว้ให้ม้ามันตื่นแล้วอยู่ในมือคุณแล้วคุณก็อยู่กับม้าทีนี้เนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าเอ้ยการอยู่ที่มีเราอยู่เนี่ยมันเชื่อใจได้นะครับมันเชื่อใจได้แล้วก็เราเป็นที่ เขาไว้ใจได้นะครับ ก็คือเราอยู่กับเขาข้างเขาเขาจะไม่ค่อยตื่นทีเนี้ยเราค่อยๆฝึกไปนะครับในการจุดประทัดเนี่ยเอาไว้เป็นเคสสุดท้ายนะครับแต่เคสแรกๆเลยเนี่ย soft ๆเลยนะกระดิ่งนะครับกระดิ่งในมือกระป๋องกระแป๋งนะครับก็ฝึกแกล้ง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 ทำเสียงให้นะครับให้เขาตื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มือเราจับขุมเข้าไว้นะ ทีนี้เนี่ยเวลาเขาตื่นเราก็ผ่อนเชือกนะครับเหมือนเล่นเบ็ดอ่ะผ่อนนะครับมันจะได้ไม่รูดบาดมือแล้วก็ก่อนที่จะฝึกอ่ะก็คือให้ใส่ถุงมือไว้ด้วยจะได้ safe มันก็จะตื่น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 นะครับอยู่แป๊บนึงแล้วก็ฝึกเขาอย่างเงี้ยทุกวัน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 สัก7 วันก็น่าจะรู้เรื่องนะถ้าใช้เวลาจริงๆนะ ทีนี้เนี่ย พอเขาเริ่มชินนะครับก็เริ่มเพิ่มเสียงนะครับจุดประทัดด้านนอกนี่ก็ได้นะครับแต่เจ้าของต้องอยู่ด้านในกับม้า หรือเราจุดนะครับแล้วก็โยนทิ้งออกมาไกลๆให้เสียงมันดังปั้งแล้วดูปฏิกิริยาม้าว่าจะเป็นยังไงนะครับม้าที่เขาถ่ายหนังแล้วมันนิ่งได้ยินเสียงปืนเนี่ยมันก็เกิดจากการฝึกให้เคยชินเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีม้าสายพันธุ์ไหนที่มันจะนิ่งมาแต่เกิดนะแล้วมันไม่มีม้าที่ไหนที่มันดีนะครับตั้งแต่คลอดออกมามันไม่มีนะครับมันต้องอยู่ ที่การฝึกความเคยชินม้าบางตัวเนี่ยเขาเลี้ยงข้างถนนนะครับเจอรถบ่อยๆเสียงตรงเสียงแต่มันไม่ตกใจเลยนะครับซึ่งผิดกันกับม้าที่ไม่เคยฝึกหรือไม่เคยได้ยินอะไรเลยนะครับพอได้ยินปุ๊บกระเจิดกระเจิงบางทีคนอยู่บนหลังนะครับยกหน้าคนตกนะครับ มันมีสิ่งเหล่านี้อยู่บ่อยๆให้เห็นนะครับโดยเฉพาะต่างประเทศที่มันพิเรนพิเรนนะครับ จับม้ามามัดบ้างอะไรบ้างอะไรก็ไม่รู้สารพัดสารเพนะครับ อันนั้นแหละคือเหมือนแบบบังคับขี่บังคับขึ้นนะครับข้ามขั้นตอนม้ายังไม่ชินมันใช้แบบ ความพิเรนของมันนะครับทำแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุแล้วคนก็เจ็บนะครับบางทีม้าก็เจ็บไปด้วยซึ่งความจริงอ่ะม้าไม่ควรจะเจ็บหรอกคนนั่นอ่ะควรที่เจ็บที่สุดนะครับเพราะว่า ไม่ใช้ปัญญาในการพิจารณานะครับ สัตว์เนี่ยมันไม่รู้อะไรหรอกคนดันไปทำพิเรนกับมัน ก็คือสิ่งเหล่านี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับค่อยๆฝึกนะครับฝึกได้ทุกคนนะฝึกได้หมดแหละแต่ขออย่างเดียวคือขอให้ ฝึกด้วยความ ใช้เวลานะครับใช้เวลาความใส่ใจเนี่ยมันจะดีมาก โอเคสำหรับเสียงนะครับก็จบไปนะครับฝึกเรื่องเสียงแล้วก็ การที่เราจะขี่ม้าออกเทรลต่างๆนะครับถ้ามันชินกับเสียงชินกับวัตถุต่างๆแล้วเนี่ยเอาถุงเอากระสอบมาเล่นนะครับม้าก็จะเริ่มชินอันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยอีก step แล้วกันเพราะว่าตอนนี้แม่ม้าท้องเรียบร้อยเจ้าขวัญท้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่ท้องแฝดน่ะ อีกตัวหนึ่งหลุดไปแล้วนะครับก็เหลือตัวเดียวทีนี้ก็กลายเป็นท้องที่สมบูรณ์นะ ทีนี้ผมจะไปรับกลับมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือต่อจากนี้ไปนะครับเจมัจฉาฉาฉาเนี่ยมันจะต้องโดนขี่เป็นม้าขี่ประจำแล้วนะครับเนื่องจากว่าคุณแม่ตั้งท้องนะครับก็มัจฉาต้องโดนแล้วล่ะเพราะมัจฉาก็จะ5 ขวบแล้วนะครับ โอเคนะจ๊ะ ต่อไปนะครับท่านจะได้เห็นการฝึกเจ้ามัจฉาแบบเต็มรูปแบบแล้วขี่จริงๆแล้วซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามลดน้ำหนักฟิตกล้ามเนื้อฟิตหุ่นนะครับเอาให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรงพลิ้วนะครับเพื่อที่จะฝึกมัจฉาเพราะว่า น้ำหนักร่างกายนะครับควรที่จะพร้อมนะครับเพราะมัจฉามีทุก option นะครับถ้าใครเป็น FC กดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ไว้ก็จะเห็นว่าคุณมัจฉาสามารถกระโดดข้ามรั้วได้นะครับยกหน้าดีดหลังมัจฉามีทุก แอปพลิเคชันในตัวนะครับ <laughs> แอปไหนมันมีหมดนะครับแต่ละลูกแต่ละไม้นะครับแต่ละดอกแต่ละดอกมันเนี่ยมันมีหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับเพราะว่าฝึกใหม่ๆกันเลยเริ่มศูนย์เนี่ยรับรองมันมีแน่นอนนะครับแล้วโดยปกติแล้วมัจฉามันยกหน้านะครับ ตื่นอะไรหน่อยอะไรหน่อยตีหน่อยมันก็ยกแล้วนะครับมันจะเป็นม้าที่แบบว่าไม่ยอมเจ็บกลัวเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือจะต้องบิ้วกันน่าจะต้องใช้กำลังภายในเยอะหน่อยนะครับโอเคนะครับก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับแล้วก็ฝากนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับจะกดข้ามจะได้เป็นค่าอาหารน้องม้าแล้วก็สามารถดูใน playlist ได้ทั้งหมดทำลงไปแล้วนะครับก็ลองหาดูนะครับการเลี้ยงปลา3ระดับเหยื่อปลาดำน้ำยิงปลาตกปลานะครับการลักน้ำปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับการทำราวเพ้นนะครับ การล้อมรั้วการดึงลวดหนามนะครับมีสัพเพเหระในช่องเยอะแยะนะครับก็ลองดูกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวจะเอาคลิปการที่ รับเจ้าขวัญกลับมานะครับให้ดูว่าสภาพจะเป็นยังไง <laughs>